สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจูเนียร์2พระบ้าน EP นี้จะเป็น EP ที่ 574 แล้วนะคะ วันนี้มีพระบ้านๆราคาแบ่งปันจับต้องได้มาในราคาเดียวนะคะ องค์ละ 500 บาท ขอให้พี่ๆค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบให้ถูกใจนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจซื้อ ชื่นชอบองค์ไหนนะคะ เล็งองค์ไหนไว้โทรสายด่วนสายตรง เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกัน สามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลย ยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านค่ะ ทางร้านนะคะมีบริการจัดส่งให้ฟรี มีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ กติกาของทางร้านนะคะพี่ๆ กติกาของทางร้านนะคะพระทุกรายการค่ะ จะมีหมายเลขกำกับชัดเจนเลย สมมติว่าพี่ๆนะคะ ต้องการปิดรายการนี้หมายเลขที่ 42 ให้พี่ๆแจ้งน้องว่า ต้องการปิดรายการที่ 42 EP ที่ 574 ช่องจูเนียร์2พระบ้าน เพียงง่ายๆเท่านี้เลยนะคะ น้องจะได้ทำการจัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆทุกท่านได้อย่างถูกต้องและก็รวดเร็วไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนค่ะ พระทุกรายการนะคะจะเป็นพระของทางที่บ้านน้องเองนะคะ พี่ๆองค์ไหนที่น้องพูดผิดจำผิด น้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ รบกวนเวลาไม่นาน ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ EP ใหม่ๆกันนะคะ 50 รายการวันนี้พร้อมแล้วนะคะ ขนมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันแบบยาวๆเลย มีทั้งเนื้อดินชินผงนะคะ รูปหล่อเครื่องรางสวยๆ ราคาแบ่งปันองค์ละ 500 บาท แถมจะส่งฟรีนะคะ ทุกบ้านทุกออเดอร์เลย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะ หลวงปู่ทวด ก้นจะเป็นก้นลายเซ็นค่ะ ก้นนะคะจะเป็นก้นลายเซ็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีคราบยาแดงนะคะ พี่ๆวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่2 หมายเลขที่2นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อนะคะ พ่อท่านเขียว ปี 2513 วัดหลวงบน ใบหน้าดูคมชัดนะคะ พร้อมกับห่วงพร้อมกับกรอบพลาสติกเดิมๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัดค่ะพี่ๆ ด้านหลังจะเป็นหลังยันน้องแบ่งปันให้นะคะ ราคาอยู่ที่ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 3 หมายเลขที่ 3 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นเหรียญ 25 พุทธศตวรรษ ปี 2500 เนื้อเป็นเนื้อเปียกทองลงยา ใบหน้าดูคมดูชัดมากๆ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันค่ะ น้องแบ่งปันให้องค์นี้อยู่ที่ราคา 500 บาท จัดส่งให้ฟรีสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 4 หมายเลขที่ 4 องค์นี้นะคะ จะเป็นพระกิ่งปาวเรศค่ะ เป็นพระกิ่งปาวเรศร5เป็นเนื้อสำริดวัดบวรนิเวศวิหารนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ พี่ๆดูสวยงามน่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาทนะคะ ใต้ฐานจะมีรอยจานค่ะ ใต้ฐานนะคะจะมีรอยจานแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เป็นหมายเลขที่ 4 ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 5 หมายเลขที่ 5 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นพระกิ่งปาวเรศจะเป็นพระกิ่งนะคะปาวเรศนะคะ พี่ๆเป็นเนื้อ องค์นี้จะเป็นเนื้อสำริดนะคะ พิมพ์ห่มคลุมค่ะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ห่มคลุมนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นพิมพ์ห่มคลุมสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ 5 ค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 6 ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 6 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นพระมเหสวนพิมพ์สวนเดี่ยวนะคะ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนื้อจะเป็นเนื้อชินเงินนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจน รายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ องค์นี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ 6 นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 7 หมายเลขที่ 7 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นพระกิ่งเนื้อสำริดทอง วัดบวรนิเวศนะคะ ใบหน้าดูคมชัด ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ สวยงามแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ใต้ฐานจะเป็นตอกโคดวังหน้า พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้หรือว่าองค์อื่นๆนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์น้องจะเป็นเบอร์ 0826205910 จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันกับเบอร์โทรไลน์เลย รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 8 หมายเลขที่ 8 องค์นี้นะคะ พี่ๆจะเป็นหลวงปู่ทวด จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ๆองค์นี้ ใบหน้าดูคมชัด ใบหน้านะคะดูคมดูชัดแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังเตารีดนะคะ มีพญาครุฑแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละนะคะ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลย องค์นี้จะเป็นเนื้อสำริดทองสวยงามมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 9 หมายเลขที่ 9 องค์นี้เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังพญาครุฑเป็นเนื้อโลหะสำริดทอง พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนอยากจะบูชาองค์นี้หรือว่าเล็งไว้อยู่นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลย เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 10 หมายเลขที่ 10 นะคะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดปราสาท ใบหน้าดูคมชัด เป็นหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ใบหน้าดูคมชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนเลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 11 หมายเลขที่ 11 นะคะ พี่ๆองค์นี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อปาน พิมพ์หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะ วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ รายละเอียดรอบองค์นะคะ จะดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ ผิวจะเป็นผิวแห้งแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ พี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆ เป็นหมายเลขที่ 11 ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 12 หมายเลขที่ 12 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตา เป็นเนื้อผงคุกลักนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังราชวรวิหาร องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท ผิวจะเป็นผิวแห้งประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆ เป็นหมายเลขที่ 12 ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 13 หมายเลขที่ 13 องค์นี้เป็นพระลีลานะคะ จะเป็นเนื้อชินสนิทจะเป็นเนื้อชินเป็นเนื้อชินเงินลงทอง เป็นพระเก่าพระโบราณนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละนะคะ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 14 หมายเลขที่ 14 นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ จะเป็นปี 2517 วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา เลี่ยมกรอบพลาสติกเดิมนะคะ เนื้อทองแดงรมดำใบหน้าดูคมชัด ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันองค์นี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 15 หมายเลขที่ 15 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ จะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะคะ พิมพ์ฐานสูงเป็นเนื้อสำริดทองค่ะ เป็นเนื้อสำริดทองเนื้อทองดอกบัว กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะ สวยๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อสำริดทองด้านหลังนะคะ พี่ๆรายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 16 หมายเลขที่ 16 นะคะ องค์นี้ค่ะพี่ๆจะเป็นพระสมเด็จนะคะ จะเป็นพระสมเด็จหลังยัน3หลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยอง องค์นี้นะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยสภาพสวยสมบูรณ์ ไม่แตกไม่หักไม่บิ่นเลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 17 หมายเลขที่ 17 นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ ลงรักปิดทองถักเชือก วัดระฆังโฆสิตาราม ผิวจะเป็นผิวแห้งแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ เป็นผิวแห้งธรรมชาติ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 18 หมายเลขที่ 18 นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ หลวงปู่สุข ปี 2466 วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท เลี่ยมกรอบเดิมนะคะ พี่ๆน้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ 500 บาทจัดส่งให้ฟรี เหรียญเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณนะคะ เป็นเหรียญเก่าเหรียญเดิม พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 19 ค่ะ หมายเลขที่ 19 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเนื้อนวะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อนวะนะคะ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังจะเป็นหลังเตารีดแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆ เป็นหมายเลขที่ 19 นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 20 หมายเลขที่ 20 นะคะ องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่ง เป็นเนื้อสำริดทองค่ะ จะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ องค์นี้ปี 2485 วัดสุทัศน์นะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆ สวยงามมากๆเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่ 20 ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 21 ไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ 21 ค่ะ หมายเลขที่ 21 นะคะ องค์นี้เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมปี 2482 เนื้อตะกั่วนะคะ จะเป็นพิมพ์ไม่ตัดปีกนะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดนะคะ พี่ๆ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนเลย ด้านหลังนะคะ ไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะ พี่ๆ น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ 21 เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ เป็นเบอร์ 0826205910 นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 22 ไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ 22 ค่ะ หมายเลขที่ 22 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นรูปเหมือนปั๊มนะคะ หลวงพ่อพงษ์ องค์นี้นะคะจะเป็นรุ่นแรกเลยวัดพระธาตุดอนเป็นวัดพระธาตุดอนเรือง องค์นี้นะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาทค่ะ พี่ๆสวยงามแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 23 องค์นี้จะเป็นรูปเหมือนปั๊มค่ะ เป็นรูปเหมือนปั๊มครูบาบุญชุ่มนะคะ จะเป็นครูบาบุญชุ่มยานสังวโรรุ่นแรก วัดพระธาตุดอนเรืองเช่นกันค่ะ พี่ๆองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคา 500 บาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 24 องค์นี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะคะ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ ใบหน้าดูชัดเจนนะคะ พี่ๆมวลสารรอบองค์นะคะ ดูสวยงามแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จะส่งฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 25 องค์นี้นะคะ จะเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิม เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นปี 2482 เนื้อเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดน่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ใต้ฐานจะเป็นฐานรอยจาน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นหมายเลขที่ 25 ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 26 หมายเลขที่ 26 นะคะ องค์นี้เป็นรูปเหมือนปั๊มนะคะ หลวงพ่ออี วัดสัตหีบนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อรมดำใบหน้าดูคมชัดน่าเก็บสะสมมากๆเลยค่ะ องค์นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่ 26 ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 27 ค่ะ จะเป็นพระชัยวัดก้นอุดข้างเนื้อสำริดทอง วัดบวรนิเวศนะคะ พี่ๆจะเป็นก้นอุดข้างสวยงามแบบนี้เลยน่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ดูสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 28 หมายเลขที่ 28 องค์นี้นะคะ พี่ๆเป็นพระกิ่งหลวงพ่อรอด ขออภัยค่ะจะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อจาด เป็นพระกิ่งหลวงพ่อจาดนะคะ ใบหน้าดูคมชัด ใบหน้านะคะดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ใบหน้าดูคมชัดมากๆ เป็นหมายเลขที่ 28 นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 29 ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่ 29 นะคะ หมายเลขที่ 29 นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นพิมพ์สองหน้าค่ะ น้องแบ่งปันให้นะคะ ราคาอยู่ที่ 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 30 นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรมใบหอก จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรมใบหอกเนื้อตะกั่วนะคะ วัดช่องแค องค์นี้นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยจะเป็นหลังเตารีดน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ พี่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ สามารถใช้เบอร์โทร add ไลน์เข้ามา เพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 31 หมายเลขที่ 31 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นกะลาแกะหลวงพ่อน้อย วัดศรีสะทองนะคะ จังหวัดนครปฐม ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยค่ะ ใบหน้านะคะดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆจะเป็นหลังรอยจาน น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีสภาพดูสวยสมบูรณ์ เป็นของเก่าของโบราณหายากมากๆแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ พี่ๆกะลาแกะราหูอมจันทร์แบบนี้ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 32 หมายเลขที่ 32 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญนั่งพานชนะมารหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ เป็นเนื้อทองแดงใบหน้าดูคมชัด ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังนะคะ พี่ๆจะเป็นหลังยันองค์นี้น้องแบ่งปันให้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 500 บาทจัดส่งให้ฟรี เป็นปี 2558 นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 33 หมายเลขที่ 33 องค์นี้จะเป็นพระปิดตา เนื้อผงคุกลักนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังราชวรวิหาร ผิวจะเป็นผิวแห้งค่ะ ผิวจะเป็นผิวแห้งมวลสารรอบองค์จะดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันองค์ละ 500 บาท จะส่งให้ฟรีค่ะ เป็นผิวแห้งธรรมชาติ มวลสารดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ พี่ๆ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 34 หมายเลขที่ 34 องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเฮง วัดบ้านขอมจังหวัดสมุทรสาคร องค์นี้จะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ ใบหน้าดูคมชัด ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังยัน น้องแบ่งปันให้นะคะ ราคาอยู่ที่ 500 บาท จะส่งให้ฟรีสภาพดูสวยสมบูรณ์เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 35 ค่ะ หมายเลขที่ 35 องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร เลี่ยมจับขอบเดิมๆนะคะ ด้านหลังค่ะจะเป็นหลังยัน ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจน เลี่ยมจับขอบเดิมแบบนี้เลย ส่วนด้านหน้านะคะ จะเป็นเสือเพ่นพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 36 หมายเลขที่ 36 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญเกลียวเชือกหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์เป็นเนื้อทองแดงรมดำใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน น้องแบ่งปันให้นะคะ ราคาอยู่ที่ 500 บาทจะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 37 หมายเลขที่ 37 องค์นี้นะคะ เป็นพระปางซ่อนหาเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับ วัดอนงคารามนะคะ พี่ๆรายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 38 หมายเลขที่ 38 นะคะ พี่ๆขาองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมวัดนาหารได้จังหวัดระยอง ใบหน้านะคะดูคมดูชัด ด้านหลังนะคะ พี่ๆจะเป็นหลังยันดูชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ เหรียญเป็นเหรียญเก่าเหรียญเดิมๆแบบนี้เลย แต่ว่าเหรียญยังดูคมดูชัด พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 39 หมายเลขที่ 39 องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญเสมารุ่นแรก หลวงพ่อเดิมปี 2470 เนื้อทองแดงวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เหรียญดูชัดเจนแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมชัดนะคะพี่ๆ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ องค์นี้ ด้านหลังนะคะพี่ๆขาด้านหลังนะคะ รายละเอียดจะเป็นประมาณนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่ 39 นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 40 หมายเลขที่ 40 องค์นี้จะเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่เป็นเนื้อกระไหลเงินค่ะ เป็นเหรียญจักรพรรดิปี 2515 พระพุทธชินราชนะคะ เหรียญดูคมชัดน่าเก็บสะสมมากๆเลยค่ะ ด้านหลังเป็นหลังสมเด็จพระนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ดูสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 41 หมายเลขที่ 41 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญครูบาอินนะคะ วัดฟ้าหลัง เหรียญดูชัดเจนเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่ปี 2580 ใบหน้านะคะดูคมชัด ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ น้องแบ่งปันให้ ราคาอยู่ที่ 500 บาทจะส่งให้ฟรีสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 42 หมายเลขที่ 42 นะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญยันดวงหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ พี่ๆใบหน้าดูคมชัดเม็ดตาชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันน้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ 500 บาทนะคะ สวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ 42 ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 43 ค่ะ หมายเลขที่ 43 องค์นี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ หลวงพ่อกัน ปีฉลุจะเป็นพิมพ์ฉลุนะคะ ปี 2549เป็นปี 2469 วัดพญาการาม ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เหรียญดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 44 หมายเลขที่ 44 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราช มงคลประการนะคะ เนื้อทองแดงรมดำ ใบหน้าดูคมชัดนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 45 หมายเลขที่ 45 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ ป่าตาล ใบหน้าดูคมชัด เม็ดตาชัดเจน องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคา 500 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากบูชาต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 46 หมายเลขที่ 46 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญเศียรโตหลวงปู่ทวด ปี 2500 วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ใบหน้าดูคมชัด เป็นเนื้อทองแดงลงยานะคะ ใบหน้าดูคมชัด ด้านหลังค่ะเป็นพระครูวิไลโสพล พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์นะคะ จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 47 หมายเลขที่ 47 องค์นี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อปานนะคะ เป็นพิมพ์ครุฑผีเสื้อ วัดบางนมโคนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ องค์นี้นะคะน้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรี องค์นี้นะคะพี่ๆสภาพดูสวยสมบูรณ์ ไม่แตกไม่หักไม่บิ่นเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 48 หมายเลขที่ 48 นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือพิมพ์ฉลุ ใบหน้าดูคมชัดเมตตาชัดเจน ด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังยันน้องแบ่งปันให้ราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ถ้าสนใจองค์นี้นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 49 หมายเลขที่ 49 นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวัดบ้านแหลมพิมพ์เล็ก ใบหน้าดูคมดูชัดค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังรอยจาน องค์นี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 50 หมายเลขสุดท้ายของ EP นี้ องค์นี้จะเป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อเอี่ยมพิมพ์ว่าวจุฬาเล็กลงรักปิดทอง วัดสะพานสูงนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนเลย ผิวจะเป็นผิวแห้ง ปิดทองมาอย่างดีเลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ 50 หมายเลขสุดท้ายนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ พี่ๆก็ครบทั้งหมด 50 รายการแล้วนะคะ น้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลย ชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ อย่าลืมโทรหาน้อง สายด่วนสายตรงได้ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ ผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมจะมีพระอะไรสวยๆมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆกันนะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ